คือเรื่องนี้ทหารเขาก็มองมองดูว่าเอ๊ะทำไมเวลาไปชุมนุมตำรวจไม่ทำอะไร
ค่ะ
กฎหมาย ควบคุมการชุมนุมของมวลชนเนี่ยนะ เริ่มต้นในความคิดเนี่ยตำรวจ ตำรวจให้ออกกฎหมายนี้ นะ ทหารก็ ตำรวจต้องการออกกฎหมายนี้เพื่อให้ดูแลควบคุมการชุมนุมและป้องกันได้ง่ายขึ้น พอทหารออกไปแล้วปุ๊บแล้วเนี่ยพอมีกระบวนการโล้นห่มเหลืองมาเยอะๆเนี่ยตำรวจไม่มีมีแต่ทหารไปโดนล็อกคอ
<laughs>
ก็ถามว่าตกลงกฎหมายบอกให้พวกเราออกให้แล้วนี่นะก็ออกให้แล้วไง
ค่ะ
แล้วทำไมตำรวจไม่ไปช่วยดูแลจัดการล่ะ
เออไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็น
มีทหารโดนล็อกคอกับรถรถรถ ยี เอ็ม ซี รุ่นกระจอกอ่ะรุ่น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 ที่ราคาต่ำไม่ฮัมวีนะไม่รุ่นฮัมวีฮัมวีฮัมวีรุ่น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 เล็กรุ่นจิ๋วอ่ะ
อืม <laughs> อ่า
รุ่นราคาถูกอ่ะไปโดน
โยก
พระนักกล้าม
อ่า
นะเข็นใช่ไหม
<laughs>
อืม
ใช่ช่วยกันเข็นโอ้โห
พระนักกล้ามพวกพวกพระชกันชายกันอ่ะเข็นเห็นไหม แสดงพลัง
แล้วภาพวันนั้นก็ไม่ได้ออกมาว่าเป็นการเจริญพระพุทธมนต์แบบเรียบสงบเรียบร้
ไม่มี
<laughs> ก็มัน
อยหรือบริสุทธิ์ใจตามที่พระเมธีพูด
ก็ก็ไอ้ คือคือเข้าใจไหมเครือข่ายเสื้อแดงเนี่ยมันก็รอดได้ทุกทุกไม่ว่าอยู่ในอาชีพไหน
ค่ะ ค่ะ
นะอ่าพระนี่
มันต้องมีคนนิมนต์
ชายผ้าเหลืองนี่ถือ
คุณจะไปสวดคุณต้องมีคนนิมนต์
นี่อาชีพอาชีพกลุ่มชายผ้าเหลืองนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะ
อ่า เขาต้องมี
ปัจจุบันนี้ต้องถือเป็นอีกอาชีพ
เขาจะมีอาราธนาศีลอาราธนาธรรมก่อนคุณจะไปสวดนั่งสวดข้างถนนได้ไง
ค่ะ
ฮะนอกจากคุณจะนะโมตัสสะคุณคนเดียวไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็มีกระป๋องว่างข้างหน้า